อันนั้น ฉันคนเดียว เดือนละแสนกว่าบาทเห็นก็ลงหนังสือพิมพ์มา เดือนละแสนกว่าบาทฉันฉันในในในบาร์ในเหลา เพราะอะไร เพียงแต่ผ้าป่านเอามาคลุมเป็นจีวรนี่ก็ ผืนละกี่หมื่นมหา ไม่น้อยกว่าเจ็ดหมื่นผืนนื่นไปซื้อซื้อสวิตนู่น อันนี้เอามาจากไหน เอามาจากอามิสวิปุลาซึ่งมันได้มาจาก ความปรารถนาลามกของพระสงฆ์ของเราในทำอย่างไรคนจะเลื่อมใสจะนำมาซึ่งลาภสักการะอันเป็นที่ตั้งแห่งความสรรเสริญเยินยอ โดยเฉพาะอย่างยิ่งอย่างยิ่งก็คือเรื่องฤทธิ์เรื่องเดชนี่แหละ พระพุทธเจ้าท่านจึงบอกว่าเขาจะแต่งเนื้อแต่งตัว แต่งเหมือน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  เหมือนนางแพทย์สยาพูดอย่างนี้ จะเป็นคำหยาบหรือไม่ ท่านบอกว่าคณิกาววิภูสาเต เขาจะประดับประดาร่างกายแต่งตัวเหมือนเหมือนเหล่านางแพทย์สยาความจริงก็ไม่ตรงหรอกนะแพทย์สยานะ แพทย์สยานี่ พวกเรามักจะมองไปที่ ผู้หญิงขายตัว ภาษาตลาดว่ากะหรี่ <laughs> แต่คำนี้ว่าคณิกาวะวิภูสาเต เขาจะแต่งเนื้อแต่งตัวประดับประดาร่างกายเหมือนนางแพทย์สยาเหมือนผู้หญิงแพทย์สยา ความจริงคณิคณิกาเนี่ยยังไม่ใช่แพทย์สยานะ ภาษาบาลีคำนี้คณิกาเนี่ยแปลว่าผู้หญิง ที่หากินเป็นหมู่หมู่ เป็นคณะ แต่แพทย์สยานี่มาจากคำว่าเวสิยา เวสิยาแปลว่าผู้หญิงที่หากินตามตอกซอกซอย เมื่อเราเรียกว่าอยู่ในซอกอยู่ในซอกไปเทียบซอก นี่คนสมัยนี้ แต่ที่ท่านท่านใช้คำว่าคณิกาววิภูสาเต คติเยนะจะอิสเล เขาจะแต่งเนื้อแต่งตัวของเขาประดับประดาร่างกายของเขาเหมือนผู้หญิง คณิกาเหมือนผู้หญิงที่หากินเป็นคณะเหมือนนางฟ้อนนางรำ แต่ในหนังสือเขาเขาใช้คำว่าเหมือนเหมือนผู้หญิงแพทยา หลังจากนั้น เขาจะเที่ยวไปที่ไหนอย่างพระมหากษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่ ขัตติเยนะจะอิสเล จะไปไหนก็ทำตัวเหมือน ยะถาขัตติเยจะอิสเล จะไปไหนมาไหนจะวางเนื้อวางตัวเหมือนมหากษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่ จะไปไหนก็นั่งรถคันงามๆคันราคาแพงๆให้มีคนล้อมหน้าล้อมหลังอย่างนี้ มันจะเป็นไปเพื่ออะไร เป็นไปเพื่อความยึดมั่นถือมั่นเป็นไปเพื่อความเสื่อมจากธรรมวิปุลาเนี่ย มันจะพาให้ศาสนาเสื่อม